สวัสดีค่ะเด็กๆครูโป่งนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของอัตราส่วนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะจะเป็นอัตราส่วนที่ต่อเนื่อง อัตราส่วนต่อเนื่องคืออะไรเอ่ย อัตราส่วนต่อเนื่องก็คือจะเป็นอัตราส่วนของตัวแปร3ตัวขึ้นไปนะคะ โดยที่จะมีตัวที่ร่วมกันอยู่ นะคะ ซึ่งตัวที่ร่วมกันมันไม่เท่ากัน ดังนั้นมาลองดูว่าทำยังไงนะคะ ดูตัวอย่างโจทย์นะคะ A ต่อ B มีค่าเท่ากับ4ต่อ5แล้วก็ B ต่อ C มีค่าเท่ากับ10ต่อ3เด็กๆสังเกตดีๆนะคะ จะมี B อยู่ตรงนี้ค่ะ เป็น5 แต่ในขณะที่ B อยู่ตรงนี้เป็น10 มันไม่ใช่เลขเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยเวลาเด็กๆทำนะคะ เด็กๆต้องเขียนอัตราส่วนให้อยู่ในเป็นอัตราส่วนเดียวกันก่อนนะคะ กลายเป็น A ต่อ B แล้วก็ต่อ C ค่ะ ดังนั้นเราไปด้วยกันเลยนะคะ ว่าทำยังไงไม่ยากค่ะ นี่ step แรกเด็กๆใส่อัตราส่วนของ A ต่อ B ก่อน ใส่ให้ตรงนะคะ A ก็คือ4ต่อ5แล้วเด็กๆเว้นเอาไว้นิดนึงนะคะ ต่อไป อันที่2ค่ะ ต่อค่ะ B ต่อ C ก็คือ10ต่อ3เด็กๆใส่ตรง B B ก็คือเป็น10ต่อไป C ก็คือต่อ3ตรงนี้ พอใส่เรียบร้อยแล้วเด็กๆจะเห็นลูกว่าตอนนี้ค่ะจะมีตัวที่ใช้ร่วมกันอยู่ก็คือตัวอัตราส่วนของ B boy ดังนั้นเด็กๆต้องทำ B boy ให้เป็นเลขเดียวกัน ไม่ยากเลยค่ะ สังเกตว่าตอนนี้เลข5กับเลข10เนี่ย เราสามารถทำ5ไปเป็น10ได้ก็คือด้วยการคูณ2เราทำ5ให้เป็น10ได้เลย5ทำยังไงให้เป็น10เราคูณ2เข้าไป ดังนั้น4ซึ่งเป็นอัตราส่วนอยู่กับ B boy ก็ต้องได้รับการคูณ2ด้วย ดังนั้น4คูณ2หนูก็จะได้8เรียบร้อยค่ะ ดังนั้นอัตราส่วนของ A ต่อ B ต่อ C ก็คือ8ต่อ3ต่อ10ง่ายมาก ถ้าใครยังงงไปตัวอย่างที่2ค่ะ ตอนนี้นะคะกต่อขอเท่ากับ3ต่อ4ขอต่อคอเท่ากับ7ต่อ3ใครเห็นแล้วบ้างขอไข่ใช้ด้วยกันนะคะขอไข่เป็น3อันนี้ขอไข่เป็น7ดังนั้นเด็กๆมาเขียนด้วยกันค่ะ เราจะเขียนอัตราส่วนให้อยู่ในรูปของกต่อ ขอแล้วก็ต่อคอ โอเค ต่อไปค่ะ step แรกอย่างที่ครูบอกเอาอัตราส่วนไปเติมก่อนกต่อขอก็คือ3ต่อ4 3ต่อ4ตรงนี้เด็กๆเว้นไว้1บรรทัดนะคะแล้วก็ไปเติมต่อ ขอต่อคอคือ7ต่อ10 นี่แล้วเราก็มามองค่ะว่าตัวไหนที่ใช้ร่วมกันอยู่ อัตราส่วนที่ใช้ร่วมกันอยู่ก็คือ ขอไข่นั่นเอง นะคะพอเป็นขอไข่ครูวงแค่นี้พอ เหมือนถ้าอย่างข้อเมื่อกี้ค่ะ เผอิญว่าขอตัว b boy มันง่าย5กับ10เราสามารถเอา5คูณ2ได้10ได้เลยแล้วก็4ก็คือค่อยไปคูณ2ก็เลยได้8แล้วก็จบใน step เดียวแต่ถ้าเป็นข้อนี้ค่ะ มันกลายเป็นว่า4คูณอะไรได้7มันไม่มี พอ4คูณอะไรได้7ไม่มีเด็กๆจับเอามาคูณกันได้เลยค่ะ ดังนั้นเด็กๆเอา7มาคูณกับ4 7คูณ4นะคะจะได้28ดังนั้นหนูทำขอไข่ให้เป็น28แล้วกลับไปที่เลข4ค่ะดังนั้น4ต้องคูณ7พอ4คูณ7 3ก็ต้องคูณ7ด้วย คิดแค่นี้นะคะเพราะว่าถ้าเป็นอัตราส่วนด้วยกันเราต้องคูณด้วยเลขเดียวกัน ดังนั้นเด็กๆก็มาเติมค่ะ3คูณ7ได้21เติมได้เลยนี่ไงได้อัตราส่วนมาละ ในขณะเดียวกัน7ก็ต้องคูณ4เพื่อให้ได้28ดังนั้นเลข10ที่เป็นอัตราส่วนอยู่กับเลข7ก็ต้องคูณ4ด้วย ดังนั้นก็จะเติมขึ้นไปได้เลยค่ะ4คูณ10ก็เป็น40เรียบร้อยค่ะดังนั้นเราได้อัตราส่วนของกต่อขต่อคก็คือ21ต่อ28ต่อ40นั่นเอง นะคะอัตราส่วนนี้คือกลายเป็นอัตราส่วนที่ต่อเนื่องเดียวกันนั่นเอง แล้วมาดูต่อนะคะว่าอัตราส่วนต่อเนื่องไปประยุกต์กับการทำโจทย์ยังไง ครูโป่งยกตัวอย่างโจทย์ง่ายๆนะคะก็คือกขอคอเนี่ยเป็นชื่อคน กไก่ต่อขอไข่อัตราส่วน4ต่อ1กไก่ต่อคอควายอัตราส่วน2ต่อ7แล้วก็โจทย์บอกว่าถ้าคนทั้ง3คนเนี่ยมีเงิน 38,000 บาท จงหาว่ากไก่มีเงินกี่บาทขอไข่มีกี่บาทและคอควายมีกี่บาท สังเกตถ้าแบบนี้มันเป็นเรื่องของโจทย์ประยุกต์ของอัตราส่วนต่อเนื่องนะคะดังนั้นเด็กๆเริ่ม step แรกกันก่อนก็คือเรามาหาอัตราส่วนต่อเนื่องของก ต่อขอแล้วก็ต่อคอนั่นเอง เราเติมข้อมูลอันที่1ก่อนกต่อขอคือ4ต่อ1ครูโป่งเติมเลยนะตรงนี้4ต่อ1ต่อไปครูไปเติมข้อมูลที่2ค่ะกไก่ต่อคอควาย2ต่อ7เด็กๆระวังดีๆค่ะ กไก่เป็น2แล้วคอควายหนุนไปอยู่ข้างหลังนะคะลูกเป็นเลข7อยู่ตรงนี้ แล้วคราวนี้เด็กๆลองดูค่ะตัวที่ร่วมกันกลายเป็นกอไก่ละ นะคะพอกลายเป็นกอไก่เด็กๆช่วยคิดพร้อมครูโป่งดีกว่า กอไก่คือเลข4กับเลข2ดังนั้นทำให้เป็นเลขเดียวกันดังนั้นทำ2ให้เป็น4ง่ายมากดังนั้น2ก็ต้องคูณ2พอ2คูณ2 7ซึ่งเป็นอัตราส่วนอยู่กับ2ก็ต้องคูณ2ด้วย ดังนั้นก็เด็กๆขึ้นไปเติมข้างบนได้เลยค่ะ ก็จะได้เป็น14 เราก็จะได้อัตราส่วนของ เงินที่กต่อขอต่อคอมีก็คือกถ้ากมีเงิน4บาทขอจะมีเงิน1บาทแล้วคอควายก็จะมีเงิน14บาท ดังนั้นครูย้ายมาทดทางขวานะคะก ต่อขอเราจะเข้าไปหาเงินจริงแล้วค่ะว่าเอ๊ะในเงิน 38,000 เนี่ยเขาแบ่งสัดส่วนกันยังไง ครูลอกมาอีกรอบนึงนะคะกลายเป็น4ต่อ1ต่อ14ตรงนี้ค่ะโจทย์จะไม่ได้บอกมาแต่เราต้องคิดเองว่า 38,000 บาทเนี่ยมันคือเงินรวมของทั้ง3คน ดังนั้นเด็กๆก็ต้องคิดเพิ่มค่ะ ตรงช่องของเงินรวมดังนั้นเด็กๆต้องเขียนอัตราส่วนของคำว่า รวมขึ้นมา หนูคิดง่ายๆค่ะถ้ากอไก่มีเงิน4บาทขอไข่มีเงิน1บาทและคอควายมีเงิน14บาทดังนั้น3คนรวมกันเด็กๆก็สามารถเอา4ไปบวกกับ1และไปบวกกับ14ได้เลยแสดงว่า3คนนี้ในแง่ของอัตราส่วนเขามีเงินรวมกัน19บาทหรือ19ส่วนนั่นเอง แล้วประเด็นอยู่ตรงนี้แหละค่ะเด็กๆคือเราจะขยาย เนี่ยค่ะเห็นไหมคะมันจะมีส่วนเชื่อมโยงแล้วถ้าเงินรวมคือ19บาทแต่ของจริงมันไม่ใช่19บาทลูกมันคือ 38,000 บาท ดังนั้นเด็กๆขยาย19ไปเป็น 38,000 บาท19คูณอะไรได้ 38,000 ครูท่องมา19ได้19 1 19 19 2 38ดังนั้นก็ต้องคูณกับ 2,000 เด็กๆฟังตรงนี้ดีๆนะเรากำลังจะขยายอัตราส่วนไปเป็นเงินจริงๆนะคะเด็กๆก็แค่คิดว่า ไอ้ตัวเลข19อ่ะคูณอะไรแล้วได้ 38,000 ซึ่งเด็กๆไปตั้งหารข้างนอกก็ได้นะคะซึ่งก็จะได้ออกมาเป็น 2,000 แสดงว่า 2,000 คือตัวทวีคูณนั่นเอง ดังนั้นหมายความว่ายังไงทุกตัวค่ะจะต้องได้รับการคูณกับ 2,000 นั่นเองลูก นี่นะคะคูณ 2,000 แล้วก็ตัวนี้ก็ต้องคูณด้วย 2,000 Krupong ขอเขียนขยับมาหน่อยเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างจะติดกันละ ดังนั้น 2,000 ไปคูณ 4 4 คูณ 2 เป็น 8 แสดงว่ากอไก่มีเงิน 8,000 บาท ต่อไปขอไข่ค่ะ1คูณ 2,000 แสดงว่าขอไข่มี 2,000 บาท อันนี้ครูใส่ต่อไปเลยนะต่อไปคนสุดท้ายค่ะ14คูณ 2,000 ค่ะ14 2 28โอ้เยอะเลยค่ะ นะคะ ก็คือ 8,000 กอไก่มีเงิน 8,000 บาทขอไข่มีเงิน 2,000 บาทแล้วก็คอควายมีเงิน 28,000 บาทก็จะได้คำตอบตามโจทย์นะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆติดตามต่อคลิปหน้านะ